คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าหลุมดำสามารถเรอได้ด้วย พี่หลามมี3ช่องครับ IT ก็ล้ำหน้าโชว์ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆและถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศฝากกดซับกดติดตามทั้ง3ช่องเลยนะครับเอาไปดูกันต่อ เดี๋ยวนะ มันกินเยอะไปไงหลุมดำเนี่ย
น่าจะใช่
กินเข้าไปแน่นท้องนะแล้วก็แบบมีแก๊สก็เลยเลอออกมาใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
อ่ะปรากฏการณ์หลุมดำเรอนะฮะจริงๆเราเรียกกันเลอนะจริงๆมันเป็นศัพท์คำเรียกอีกคำหนึ่งแหละ
ครับผม
นะฮะอ่ะมันเลอได้ยังไงครับน้องบอลครับ
ครับผมปรากฏการณ์นี้มันคือปรากฏการณ์ที่หลุมดำเนี่ยปล่อยก๊าซหรือปล่อยพลังงานบางส่วนออกหลังจากกินสสารมหาศาลเข้าไปครับผม นักดาราศาสตร์เนี่ยเรียกสิ่งนี้ว่าการคายกลุ่มก๊าซพลังงานสูงออกมาในอวกาศลักษณะคล้ายคนกินอาหารอิ่มแล้วก็เลอออกมานั่นเองครับ
หลุมดำเรอเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับข้อมูลบอกว่าเมื่อมีก๊าซหรือสสารเข้าใกล้หลุมดำนะฮะก๊าซจะถูกดูดเข้าไปที่ศูนย์กลางนะฮะตรงบริเวณที่เราเห็นเป็นรูดำๆนั่นแหละนะฮะที่มันอยู่มีรอบๆก็คือขอบฟ้าเหตุการณ์อยู่
ครับผม
พอเราก่อนเข้าไปสู่หลุมดำเนี่ยก๊าซจะเกิดความร้อนสูงมากแล้วก็ปล่อยพลังงานปริมาณมหาศาลออกมา บางส่วนเนี่ยหลุดออกจากแรงโน้มถ่วงของหลุมดำ ในรูปแบบของอนุภาคนะฮะคือ พอมันดูดลงไปเนี่ยพลังงานที่มันปล่อยออกมามันบางทีมันเยอะมาก
ครับ
มันก็พุ่งออกมาเป็นเจ็ต
อืม
ถ้าสังเกตดูเวลาคุณไป search หาพวกข้อมูลหลุมดำเนี่ยคุณจะเห็นว่าข้อมูลหลุมดำบางอันเนี่ยมันไม่ได้เป็นหลุมกลมๆแล้วมีขอบฟ้าเหตุการณ์อย่างเดียวใช่ไหมฮะแต่บางอันเนี่ยมันมีเจ็ตพุ่งขึ้นมาจากหัวจากท้ายด้วย
ครับผม
นั่นคือพลังงานส่วนเกิน ที่มันอัดแน่นกันแล้วมันก็คายออกมา
อ่า
แต่มันไม่ได้คายออกมาเพื่อที่จะสลายความเป็นหลุมดำนะ
ครับ
มันคายออกมาเพราะว่ามันแน่นมันแน่นชั่วคราว มันเหมือนเรากินข้าวอ่ะที่เขาเรียกเลอเนี่ยคือจริงๆนะ คือเรากินอิ่มมาก
อ่า
เราก็ต้องอีโนสักซองหนึ่งฮะนะดื่มอีโนเข้าไปคลายกรดลดแน่นเฟ้อปุ๊บเลอมาเลอเสร็จปุ๊บอะไรกินได้ต่อ
อ่า
<laughs> เพราะฉะนั้นหลุมดำเนี่ยที่มันปล่อยเจ็ตออกมาเนี่ยมันคือพลังงานที่มันท่วมท้นจริงๆแล้วมันก็ปล่อยออกมาหลังจากนั้นมันก็จะ
<laughs> หลักการเดียวกัน ครับ
ดูดกลืนทุกอย่างต่อเข้าไปอีกตราบใดที่แรงโน้มถ่วงของมันเนี่ยยังมีอยู่นะฮะเขายกตัวอย่างด้วยว่ากาแล็กซี่อย่าง
ครับ
SDSS J1354+1327 นะฮะข้างในแกนกลางของกาแล็กซี่นี้จะมีหลุมดำมวลมหาศาลอยู่นะฮะเขาบอกว่าในรอบ 100,000 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันคายก๊าซออกมา2ครั้งละ
โอ้
แสดงว่า 50,000 ปีอ่ะกินไป 50,000 ปีจะแน่นท้องทีหนึ่ง แล้วก็เลอ ออกมา1ที
ครับผม
แล้วก็กินต่อไปอีก 50,000 ปี แล้วก็ออกมาอีกออกมาอีกหนึ่งทีโอ้เราก็จะสามารถจับ เรียกว่าไซเคิลหรือว่าชีพจรของหลุมดำนั้นได้ว่ามันกลืนกินเข้าไปแล้วดูความเปลี่ยนแปลงมันไงว่ามันใหญ่ขึ้นไหม
ครับ
นะพอหลุมดำมันกินอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะมันไม่เคยหยุดมันหิวตลอดเวลาดูดไปปุ๊บมันเรอออกมาปุ๊บมันใหญ่ไหมหรือมันเล็กลงหรือมันกลับเข้าไปเท่าเดิมอะไรเงี้ยมันเป็นวัฏจักรของมันนะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นความรู้หนึ่งนะฮะแต่ว่าในมุมที่เรียกว่าเรอเนี่ยเราก็มาคุยกันเล่นสนุกๆได้
ครับผม ครับผม
เรื่องเล่าอวกาศ